สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าของวันที่ 30 มกราคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,654.80 มีการย่อตัวไปแตะระดับต่ำสุดณบริเวณ 1,654.80 และมีการขยับขึ้นมาแตะระดับสูงสุดณบริเวณ 1,665.66 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,663.5 บวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 9.22 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเท่านั้น โดยนักลงทุนต่างติดตามผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารของเฟดในเวลาประมาณตี 2ของคืนนี้ว่าจะมีทิศทางออกมาเป็นเช่นไร โดยเบื้องต้นได้มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะยังคงมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับต่ำสุดที่ระดับ 0 ถึง 0.25% ต่อไป และยังคงมีการเข้าซื้อสินทรัพย์ทางการเงินอย่างต่อเนื่อง แต่ประเด็นที่ทุกคนจับตาก็คือ การกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว ผลการประชุมมีลักษณะคล้ายคลึงกับเมื่อช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมา โดยมีแนวโน้มในการสิ้นสุดมาตรการในสิ้นปีนี้ อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำ ขณะที่นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในค่ำคืนนี้ โดยคืนนี้เวลาประมาณ 20:15 น.ตามเวลาประเทศไทย ADP Employer Service ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดแรงงานในสหรัฐจะมีการเปิดเผยการจ้างงานภาคเอกชนทั่วสหรัฐ ซึ่งคาดการณ์ว่าการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นเพียง 164,000 ราย ขณะที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขการประมาณการครั้งแรกของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือว่า GDP ที่แท้จริงประจำไตรมาส 4 ของในคืนนี้เวลา 20:30 น.ซึ่งคาดว่า GDP จะขยายตัว 1.1% ในไตรมาส 4 ซึ่งอย่างไรแล้วการคาดการณ์ในส่วนของตัวเลขดังกล่าวยังออกมาไม่ค่อยดีนัก ซึ่งยังคงเป็นผลบวกต่อทิศทางราคาทองคำ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการถือทองคำณระดับเดิมที่ระดับ 1,328.092 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการขายโลหะเงินออกมา 25.57 ตัน โดยมีการถือครองโลหะเงินณระดับ 1443.19 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 31.38 บวกขึ้นมา 0.54 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดตลาดไปณระดับ 97.57 มีการบวกขึ้นมา 1.13 ค่าเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3492 มีการบวกขึ้นมา 0.0037 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์มีการอ่อนค่าลงประมาณ 0.184 ปิดตลาดไปณระดับ 79.564 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ สกุลเงินยูโรยังมีการปรับตัวขึ้น โดยการปรับตัวขึ้นของสกุลเงินยูโรยังเป็นปัจจัยหนุนในตลาดทองคำ สกุลเงินยูโรได้ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 14 เดือนเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่สดใสของยูโรโซน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมนีปรับตัวขึ้น และข้อมูลเศรษฐกิจของเยอรมนีมีสัญญาณบ่งชี้ว่าธนาคารในยุโรปอาจจะฟื้นตัวขึ้น ได้สร้างความหวัง ว่าภาวะล้มละลายของวิกฤตหนี้ในยูโรโซนได้ผ่านพ้นไป โดยยูโรโซนมีแนวต้านสำคัญที่ระดับ 1.35 นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าสกุลเงินยูโรจะสามารถฝ่าแนวต้านระดับดังกล่าวไปได้ โดยหากมีการฝ่าแนวต้านระดับดังกล่าวไปได้ สกุลเงินยูโรยังมีแนวโน้มแข็งค่าต่อไปสู่ระดับ 1.3835 ประกอบกับวันนี้เนี่ยราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ โดยความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเดือนมกราคมร่วงลงต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2554 ผู้อำนวยการฝ่ายดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจของคอนเฟอเรนซ์บอร์ดกล่าวว่าการปรับขึ้นภาษีส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นผู้บริโภคอย่างชัดเจน และอาจใช้เวลาสักระยะหนึ่ง กว่าที่ความเชื่อมั่นจะฟื้นตัว โดยคอนเฟอเรนซ์บอร์ดเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐเดือนมกราคมร่วงลงแตะระดับ 58.6 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี 2554 และมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกัน แต่การขยับขึ้นของราคาทองคำยังไม่ได้มากนัก เนื่องจาก S&P Case and Silver เปิดเผยราคาบ้านในสหรัฐเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายน ประธานผู้จัดทำดัชนีราคาบ้านของ Standard and Poor's ระบุในการแถลงการณ์ฉบับหนึ่งว่าตลาดที่อยู่อาศัยกำลังฟื้นตัวขึ้น คาดการณ์ว่าภาคธุรกิจจะช่วยหนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศในปี 2556 โดย Standard and Poor's Case and Silver ระบุว่าราคาบ้านในสหรัฐยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาดที่อยู่อาศัยของสหรัฐส่งสัญญาณการฟื้นตัวขึ้น ดัชนีราคาบ้านใน 20 เมืองใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.6% จากเดือนตุลาคม และเมื่อเทียบเป็นรายปีดัชนีเพิ่มขึ้น 5.5% อย่างไรก็ตามข้อมูลราคาบ้านสวนทางกับการเปิดเผยของสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งชาติ เมื่อมีการประกาศไปก่อนหน้านี้ โดยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายลดลงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว แสดงให้เห็นว่าการฟื้นตัวของตลาดที่อยู่อาศัยของสหรัฐยังไม่มีความต่อเนื่องมากนัก สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ 1,657 1,647 และ 1,640 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,667 1,657 และ 1,683 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเริ่มมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในระยะสั้น คาดว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจะมีลักษณะค่อยๆ ขยับขึ้น เพื่อพยายามทดสอบโซนแนวต้าน แต่การลักษณะของการขยับขึ้นเป็นลักษณะของการขยับขึ้นในลักษณะของ Technical Rebound ในช่วงสั้นๆ โดยหากราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือโซนระดับแนวรับได้มั่นคง นักลงทุนสามารถเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นได้ โดยมีจุดซื้อณบริเวณแนวรับระดับ 1,657 ถึง 1,647 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่แนวต้านในการขายทำกำไรอยู่บริเวณ 1,667 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคายังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านดังกล่าวได้ ราคาทองคำยังมีโอกาสย่อตัวกลับลงมาครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ